เปิดกล้องดูนี่เฮ็ดหยัง
วันนี้จะมาทำส้มตำหมูย่าง เอ้ย ส้มตำคอหมูย่างแล้วก็ส้มตำปูปลาร้า
เอ้ย
ถูกแล้ว
อันนี้คือหมูที่หมักไว้
สิย่างกินน้ำแล้วก็สิย่างไปตำน้ำ
Yes sir
มื้อนี้ไผตำ
ฉายเดี่ยวเสียวหลุด เสร็จแล้วก็ตั้งอุณหภูมิไว้ที่หนึ่งร้อยแปดสิบองศาเซลเซียสนะคะ เราจะตั้งสิบห้านาที
ปาดมันคือมีแสงน้ำอ่ะ
ปล่อยพลังได้เป็นไง
เอาให้เดียว เอาให้เดียว
หลังจากหมูเสร็จแล้วเรามาเจอกัน
มาอีกแล้วแสงมาอีกแล้ว แทมเสร็จแล้วเรามาดูกันว่าคอหมูย่างมันจะน่ากินสักแค่ไหนนี่เป็นไงโคตรน่ากินอะ
หน้าหั่นธรรมดาไปนอนหั่นแม่งเลย
เนี่ยเนื้อหมูแบบฉ่ำมากอ่ะเนี่ยเราจะเอาชิ้นเนี้ยไปตำกันหลังจากหั่นเสร็จแล้วมาเจอกันนะทุกคนไม่ไหวแล้วหิวมากอืมหวานนี่เสร็จแล้วหอมมากเลย
แดกอีก
ไปเราไปตำกันวันนี้เราจะมีทั้งกันทั้งหมดสองเมนูคือตำคอหมูย่างหนึ่งแล้วก็ส้มตำปลาร้าหนึ่งก็ตำมะละกอเลยตำปลาแดกนะแม่
มะละกอ อืม เออ นั่นแหละ
เอออันนี้เราเริ่มตำปลาแดกก่อนแล้วกันเอาแบบว่าเผ็ดย่างละห้าย่างละเจ็ดพอแบบแซ่บๆเอาพริกแห้งแน่ตากล้อง
Okay.
โยนเอาไปเลยเนี่ยพอเจ็ดเม็ดจบผักลิ้นตอนนี้โอเคสวยอย่างต่อมาครับน้ำตาลหนึ่งสองพอขาดทัพพีไปเอาทัพพีมาอันนี้สองน้ำปลาครับพอที่ขาดบ่ได้คือปลาแดก
พอแล้ว
อันต่อมาครับหมักนาว
สามชิ้นคือหนึ่งลูก
โอเคแล้วก็ซิมจักหน่อย
เป็นไง
แซ่บหลายแซ่บหลายนี่ครับผักฮุงขั้นตอนต่อไปคือยั่วครับเข้าใจคำว่ายั่วบ่
แต่ว่ากวน
แล้วแล้วแล้วก็ซิมซิมเอาตากล้อง
บอก
อ๋อแซ่บแซ่บหลายแซ่บขนาดไหมนะในที่สุดก็แล้วครับตำบักฮุงปลาแดกตำปลาแดกให้ละแล้วละหนึ่งอย่างต่อไปอย่างที่สองคือไฮไลท์ของเขาก็คือตำคอหมูแย่งเออเดี๋ยวกินกันก็แย่งกัน <laughs> อันนี้ใส่พริกจักห้าเม็ดพอเอาแบบพริกสดสองแล้วก็พริกแห้งสามนี่ครับ หาเม็ดพอกลมๆหวานๆตำแบบย่านปลาแดกขั้นตอนต่อมาครับบักฮุ่งใส่กี่หน่วยดิสองหน่วยบ่
สอง
เอารสหยังหรือว่าตามใจคนตำเลย
ปกติ
ปกติก็แซ่บเด้ล่ะคนตำตำแซ่บเนาะเป็นคนตำแซ่บบ่พอเป็นคนหน้าตาแซ่บพร้อม <laughs> เป็นคนหน้าตาแซ่บน้ำตาลต้มสองน้ำแปร
น้ำปลา
เออขอบคุณที่พวนนี่ปลาแดกดุมรอท่านได้แก่บ่
ขวดใหม่ ขวดนี้เทให้หมดดิ
เบิดแล้ว
ยัง
เอาเทเบิดสั่นตากล้องขอมา
ถือได้ปะ
พอหมักแนว
มะนาว
มาอ้ายแซ่บแซ่บขนาดบ่เคยหยังแซ่บขนาดนี้
เฮ้ยใส่ทำไม
ก็ใส่น้ำแล้วก็ใส่คอหมูย่างน้ำนิดหน่อยก็นิดเดียวมันนิดเดียวตรงไหน
ใส่นิดเดียวพอ เต็มกำมือ
กำมือจังไดเนี่ยซ้ำเนี่ยนี่คือไฮไลท์ของคอหมูแย่งใส่ลงไปครับเบิ้งแม่ตากล้องเป็นตะกินขนาดเห็นบ่ขั้นตอนสุดท้ายครับสวดเสร็จแล้วก็คือต้องตักเสิร์ฟเพียแม่มันจะแซ่บบ่เรียบร้อยนี่คือไฮไลท์ของเราครับตำคอหมูแย่งเป็นญาติกันเท่ๆแซ่บคักเดี๋ยวเราไปกินกันครับผมไปไปเอิ้นแม่เอิ้นอีแม่เอิ้นเอื้อยมากินไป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 แม่ตอนนี้เราเริ่มจากนายหญิงก่อนนายหญิงชิมครับนายหญิงขอคะแนนเต็มด้วยนะคะแนนเต็มสิบ
อืม
ให้เท่าใด
เอาไปเก้าครึ่งพอ
เฮ้ยยัดขี้ไฮไลท์ของเรา
อันนี้คือ อันนี้คือคอหมูย่าง
ตำคอหมูแย่ง
ย่างหรือเปล่า
แต่ตอนนี้ยังไม่มีไผมาแย่งดิอันนี้กินไปก่อนมีดมพร้อมเป็นไงมักบ่
อืม เข้าเนื้อดิแปด
โอ้ยนั่นคือหลายกว่าท่าน
อันนี้มันอร่อยกว่า
ตอนนี้มาฉายเดี่ยวฉายเดี่ยวให้คะแนนตัวเองมันสิเบิ่งเป็นลำเอียงบ่มันสิลำเอียงดิเอาให้น้องให้น้องให้เอาน้องเอาเอาก็เริ่มจากไฮไลท์ก่อนเลยอ่ะ
นี่คือคอหมูย่างส้มตำอร่อยดีแปดแปดคะแนนถ้าผู้หญิง
ให้เท่าไหร่ เว้ยปานลอกกัน
จริงหมูหมูน่าจะจืดกว่านี้หน่อยหนึ่งที่เรามาตำอ่ะ
มันไอ้นี่ไป
มันนี่ยังเอา
มันเข้าเนื้อมากไอ้น้ำหมักน้ำหมัก
อืมไม่มันเข้าเนื้ออยู่แล้วแต่ว่ารสชาติส้มตำมัน drop อร่อยอร่อย
อันนี้ส้มตำ
ตำปลาแดก
มะละกอ
อันนี้เลย
อันนี้ก็แปดคะแนน
เพื่อให้ซ้ำกัน
เผ็ด
มันมีจุดหาเลยบ่
แปดจุดห้า
เออไป
เดี๋ยวเดี๋ยว
อันนี้สิให้คะแนนตัวเองนำเด้อคะแนนเต็มสิบสิบ่บอกว่าให้สิบเอ็ดบ่มีเริ่มจากนี่เด้ตำปลาแดกมื้อนี้เฮาตำแบบใส่จานผู้ดีแหน่จักหน่อยปกติตำใส่ถาดหาแดกดากมึงนี่ครับ อันนี้แซ่บ อันนี้ให้เก้าเพราะมักกินส้มส้มเค็มหวานครบรสเลยอันเนี้ยอย่างที่สองไฮไลท์ของเขาตำข้อหมูหมูญาติ อืมแม่นความเราตัวหมูสิ้นหมูที่เขาหมักไว้อะการหมักมันโดยโพด
ต้องจืดกว่านี้หน่อยนึง
อืมโดยรวมเนี่ยให้ให้แปดจุดห้าสำหรับผมผมมักอันนั้นคือการกินร่วมกันก็คือแซ่บผู้ใดมาคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ฉายเดี่ยวนำเด้อเจอกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปหน้าเฮาสิตามอีหยังกระถาเบิ่งอีกเฮาสิตามหยังกันดีโพดบ่
อืม
เออไปโอเคจบสแต็กแดกตับ